อริโตซอฟสวัสดีครับ บทเรียนนี้จะเป็นการสอนในหัวข้อการขายสินค้าแบบมีสมาชิกหรือลูกค้าประจำ การขายสินค้าแบบมีสมาชิกหรือลูกค้าประจำนะครับ เราต้องทำการสร้างแฟ้มข้อมูลลูกค้าไปก่อนนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้นะครับจะอยู่ตรงแฟ้มบุคคลแล้วก็ ข้อมูลที่ชื่อว่าแฟ้มลูกค้า ซึ่ง ผู้ใช้งานสามารถดูวิดีโอการสอนการใช้งานหัวข้อนี้ได้นะครับ ในคราวนี้ผมสร้างเอาไว้แล้วสองท่านนะครับ คือร้านค้านายกกับลูกค้าที่ชื่อว่าคุณไพโรจน์นะครับอ่ะมาดูรายละเอียดของร้านค้านายกก่อน ร้านค้านายกเนี่ยผมบอกไว้ว่าผมจะให้ระดับราคาที่สองเขานะครับ ถ้าเขามาซื้อสินค้า นะฮะ ส่วนคนที่ชื่อว่าคุณไพโรจน์นะครับ ผมบอกว่าถ้าเขามาซื้อสินค้าเนี่ยผมจะให้ส่วนลดเขาเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นส่วนลดท้ายบิลครับ ขออนุญาตย้อนไปดูคลังสินค้านะครับ คลังสินค้านะครับ เวลาเราใส่ราคาขายนะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีราคาหนึ่งถึงระดับราคาเจ็ดครับ ก็คือเราสามารถตั้งระดับราคาได้นะครับ ซึ่งจะมีผลต่อ ลูกค้าที่เราเลือกว่าจะขายเขาในระดับราคาใดนะครับ ซึ่งจะมี มาจากหน้าของคลังสินค้าที่สามารถตั้งระดับราคาได้ครับ คราวนี้ผมจะไปขายสินค้าครับ กดเปิดบิลปกติครับ ถ้าเป็นลูกค้าทั่วไปเราสามารถที่จะยิงขายสินค้าได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นลูกค้าสมาชิกครับ จะมีขั้นตอนเพิ่มมาก็คือ ให้ทำการเลือกตรงปุ่มคำว่าชื่อลูกค้าครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็นร้านค้าขายนายกนะครับ ซึ่งอันนี้ จะมีข้อมูลที่เปลี่ยนไปคือตรงนี้ครับ จากระดับราคาปกติเนี่ยจะกลายเป็นระดับราคาที่สองครับ อันนี้ผมก็มายิงขายสินค้าได้เลยครับ อ่ะขนมปังนะครับ ซึ่งรายการนี้นะครับ ตอนแรกระดับราคาที่หนึ่งเนี่ยเป็น ยี่สิบบาท แต่พอขาย ร้านค้าขายนายกเนี่ยเราบอกว่าเราให้เขาเป็นระดับราคาที่สอง ก็จะกลายเป็น สิบแปด บาท ตามที่เราตั้งไว้หน้าคลังสินค้าครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับ ก็จะกลายเป็น ระดับราคาที่สองเหมือนกันครับ กดไปที่ข้อมูลครับ แล้วก็คิดเงินได้ปกติเลยครับ ตัวต่อมานะครับ จะเป็นเคสที่เราขายสินค้าให้กับลูกค้า สมาชิกเราแบบที่ให้ส่วนลดท้ายบิลไว้ครับ คนนี้นะครับ เป็นชื่อว่าลูกค้าคุณไพโรจน์เนี่ย เราตั้งไว้ว่า ถ้าเขามาซื้อสินค้ากับร้านเรา เราจะให้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขานะครับ ซึ่งเป็นส่วนลดท้ายบิลอ่ะคราวนี้เรามาทำการขายครับ กดเปิดบิลครับ เลือกชื่อลูกค้าเป็นคุณไพโรจน์ อ่ะสังเกตไหมครับว่าจะมีคำว่าส่วนลดท้ายบิล ตัวเลขสีแดงนี้ขึ้นมาครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นก็ทำการขายได้ปกติครับ เมื่อเรายิงสินค้าเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะมีมูลค่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่ เมื่อก่อนทำการคิดเงินเนี่ย ระบบจะทำการหักส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับ อย่างอันนี้ยอด สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ให้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ห้าร้อยสี่ บาท เพราะฉะนั้นถ้าคุณไพโรจน์จ่ายเงินเนี่ย ก็จะจ่ายแค่ สองพันสิบหก บาทครับ ก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปคิดเงินได้ปกติเลยครับ สำหรับลูกค้าทั่วไปนะครับ เวลาเปิดมาเนี่ยจะขึ้นเป็นรหัส เก้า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  ลูกค้าทั่วไป ระดับราคาเป็นปกติครับ แล้วก็จะไม่มีส่วนลดท้ายบิลขึ้นนะครับ อันนี้เป็นในภาคลูกค้าปกติครับ ขอจบการนำเสนอการสอนวิธีการขายสินค้าแบบมีสมาชิกหรือลูกค้าประจำเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ